ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการเสียชีวิตของนักแสดงที่เรียกได้ว่าอยู่ในวงการมานานนานคริสโตเฟอร์ลีนะคะล่าสุดบรรดาผู้กำกับเนี่ยก็มาไว้อาลัยกับการจากไปของเขาค่ะ การจากไปของนักแสดงอาวุโสคริสโตเฟอร์ลียังคงทำให้คนดังในแวดวงฮอลลีวูดออกมาแสดงการไว้อาลัยกันอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเหล่าผู้กำกับดังต่างก็ร่วมแสดงความเสียใจและรำลึกถึงนะคะ มีจอร์จลูคัสผู้เคยร่วมงานกันในภาพยนตร์เรื่อง Star Wars The Clone Wars ซึ่งคริสโตเฟอร์ลีรับบทเป็นเคานต์ดูกูก็ได้ยกย่องคริสโตเฟอร์ลีนั้นเป็นนักแสดงชาวอังกฤษที่ยิ่งใหญ่ผู้เป็นสิ่งเชื่อมโยงระหว่างโลกภาพยนตร์ยุคเก่าและยุคใหม่และยังเป็นสุภาพบุรุษที่แท้จริง ทางด้านผู้กำกับรุ่นเก่ามาร์ติน สกอร์เซซีก็ได้กล่าวว่าเขาคงจะคิดถึงคริสโตเฟอร์ลีมากๆแน่นอนและจะคิดถึงตลอดไปก่อนหน้านี้พวกเขาเนี่ยอยากจะร่วมงานกันมากกว่านี้แต่ก็ดีใจแล้วที่ได้ร่วมงานกันในเรื่องฮิวโก้เพราะคริสโตเฟอร์ลีเป็นนักแสดงที่เยี่ยมยอดเป็นเพื่อนที่แสนวิเศษและยังเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง ส่วนทางด้านพีเตอร์แจ็กสันผู้ร่วมงานกับคริสโตเฟอร์ลีในภาพยนตร์ไตรภาค The Lord of the Rings และ The Hobbit ก็ได้โพสต์ข้อความใน Facebook ของเขาถึงประสบการณ์ กับคริสโตเฟอร์ลีนะคะโดยยกย่องว่านักแสดงอาวุโสผู้ล่วงลับคนนี้เป็นนักแสดงที่เก่งกาจฉลาดเฉลียวและมีความรู้มากมายการได้ทำงานกับคริสโตเฟอร์ลีถึงห้าเรื่องทำให้รู้สึกว่าโชคดีมากๆเพราะเขาเติบโตมากับการดูผลงานของคริสโตเฟอร์ลีและดีใจที่ได้กลายมาเป็นเพื่อนและปีเตอร์แจ็กสันนะคะก็ขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของคริสโตเฟอร์ลีพร้อมกับขอให้ดวงวิญญาณของเขาไปสู่สุคติค่ะ
Wonderful. Would you do another?
โอ้ก็เสียชีวิตในวัยเก้าสิบกว่าด้วยนะคะแต่ว่าความทรงจำอะไรยังแม่นอยู่ในการจำบทนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงต่อไปค่ะพัดนำเสนอค่ะ
ครับ ครับผมเป็นช่วง ไฮโซ Happening ครับเดี๋ยวเราจะมาดูนี่เลยนะครับไนท์คลับสุดหรูนะครับระดับ วี ไอ พี เลยในสิงคโปร์ครับ
ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องล่ะ
<laughs>